สวีดัสสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee Gamer ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox นะครับใน map Timber กันอีกแล้วนะครับผม เรามาเป็นนักตัดไม้ทำลายป่ากันนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็เกิดใหม่เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ต้นไม้ของเราก็เปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ งามตากันเลยทีเดียวนะครับผม แล้วเราก็ต้องมาตัดไม้ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะเอาไปขายแล้วก็สร้างเกาะของเราให้ใหญ่โตขึ้นไปอีกนะครับผม
ฝันก็ไปเลยนี่
และเราก็ต้องมาขายตรงนี้นะฮะนี่จัดไปแล้ว ได้มาพันกว่าเลยเหรอ ขอขยายพื้นที่ก่อนนะผม จัดไปเลยหนึ่งนะฮะ ฝั่งนี้ตรงนี้ไปอีกนะครับผม อีกหนึ่งทีจัดไป ยาวๆไปก่อนเลย อีกหนึ่งนะฮะ อีกหนึ่งทีจัดไป ยาวได้อีกไหมวะเนี่ย ได้แค่นี้นะผม ยาวไปอีก โอเค หมดตังค์แล้ว ก่อนกลับเราก็ฟันไปก่อนเลยนะครับ อุ้ยฝั่งนี้ได้หนึ่งนะครับ <laughs> อันนี้มันคือต้นทองนะครับ มันคือต้นดอกทองของเรานั่นเองนะ ฟันเข้าไปเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยร้อยกว่าเหรอปึ๊บอ่าได้มาสองร้อยนะครับเฮ้ยสองร้อยก็ช่ำแล้ว ฟันไปก่อน
เมื่อได้มาแล้วเราก็ไปขายเลยนะครับ
โอเค มาดูซิว่าอัปเกรดอะไรได้บ้างนะครับผมอ่าเอาเป็นอะไรเดี๋ยววะเนี่ยมี โอ้คนงานนะผมเราต้องซื้อผัวเพิ่มนะครับ ซื้อไปเลยนะครับผมผัวของเรานะ <laughs> แล้วก็นี่เพิ่มไปอีกนะครับ ให้มันเร็วขึ้นโอเค มาครับผมผัวของเรามีอยู่สามคนแล้วนะฮะผัวของฉันมีอยู่สามคนนะเอ้ยสามี <laughs> เฮ้ยอนุเพื่อนบ้านของเรานะ เพื่อนบ้านของเราตรงนู้นนะครับต้นไม้ของพี่แกนะเป็นสีชมพูเลยนะครับ น่าจะเกิดใหม่เป็นครั้งที่สามไหมเนี่ยฝั่งนู้นนะเป็นสีเขียวอยู่นะครับ ตรงนู้นก็เป็นสีเขียวอ่ะเดี๋ยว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 กูจมน้ำโอ้ไม่ก็ตกใจ <laughs> ฝั่งนู้นเป็นสีเขียวอยู่นะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็ยังเขียวอยู่เหมือนกันนะครับ มีฝั่งอื่นหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีแล้วนะครับ
ขายไปเลยนี่ได้มาหกร้อยกว่านะ
เราต้องเพิ่มพลังแห่งขวานของเราเข้าไปนะครับ ขวานแห่งทอนะ เออ ไปอีกนะครับ ตรงนี้สักร้อยก็แล้วกันนะครับหนึ่งร้อยก็ช่ำแล้วเฮ้ยผัวของฉันมันเดินนะครับทำไมมึงไม่วิ่งวะเฮ้ย วันนี้นะครับเราก็จะเกิดใหม่ให้ได้สักครั้งนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะเดี๋ยวว่านะ ได้มาแล้วสามร้อยกว่าชิ้นนะฮะ ขายไปเลยเออแล้วเราก็เปิดแมปไปก่อนนะผม เปิดตรงนี้ไปหนึ่งนะฮะ ฝั่งนี้ไปก่อน ยาวๆไปก่อนนะผม <laughs> โอเค หมดเทมนี้แล้ว หมดถึงนี้นะผมไม่ใช่หมดเทียมนี้โอ้โหพูดใต้แหลงกลางชับเปรียก็ว่า และเราก็ต้องเพิ่มคนงานนะเป็นสี่คนห้าคนนะครับได้ห้าคนแล้วตอนนี้นะครับ เพิ่มไปอีกเพิ่มมาเยอะๆเลยนะฮะสองร้อยคนในแบบนี้นะครับ <laughs> นั่นก็เกินไป นี่นะฮะเราก็ได้เรือมาแล้วจ้า เรือของเรานั่นเองนะครับ เรือน้อยรอยรักไปครับ
แน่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  นอีก
แค่นี้พอกระโดดขึ้นมาอ่าฮะได้อยู่ <laughs> ขอเก็บเลเวลขวานก่อนสักแป๊บนะครับไม่ไหวตอนนี้ขวานของเรานะครับจับไม่ไหวต้องเก็บเลเวลให้เยอะๆนะเราจะฟันได้เร็วขึ้นอะไรแบบนี้นะครับนะ
ขายไปเลยครับขายไปเลย
นี่ได้มาพันกว่านะเพิ่มไปอีกนะความเร็ว speed ของเรานะผมแล้วก็โอ้เปอร์เซ็นต์ golden เหรอครับเพิ่มไปเลยนี่ เปอร์เซ็นต์ของต้นไม้สีทองนะฮะเพิ่มไปเลย
เฮ้ยเร็วๆช่วยมึงอย่าอู้กันสิวะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 มึงทรงผมอะไรของมึงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นผู้หญิงเหรอโอ้กูจ้างผู้หญิงมาทำงานเหรอวะเนี่ย <laughs> โอ้ยอันนี้พี่น่าหล่อพี่น่าหล่อของเราโอ้เดินมาดเข้มเชียวนะอ๋อฟันไปเลย <laughs> นี่ต้นไม้ของเราก็สีส้มสวยสดงดงามนะฮะแถมมีต้นไม้สีรุ้งด้วยนี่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 นะมันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับต้นนี้นะ <laughs> อุ้ยสีส้มมาสีแดงนะครับต้นไม้อะไรวะเนี่ยอยู่มันบล็อกโครี่เลยเออว่ะ <laughs> เราก็มาขยายพื้นที่ใกล้ก่อนนะผมนี่สองร้อย สองร้อยไปอีกสองร้อยห้าสิบอันนี้ก็สองร้อยอันนี้ก็ร้อยห้าสิบโอ้โหตังเหลืออีกพันได้อยู่นะครับอึ๊บไปอีกฝั่งนี้โอเคได้แค่นั้น <laughs> อ่าไปอีกนะครับสามร้อยอีกทีโอเคไม่ได้แล้วประมาณนี้อันนี้ได้อยู่นะครับโอเค พื้นที่ของเราก็เริ่มใหญ่ขึ้นพอสมควรแล้วนะครับตอนนี้ใหญ่ขึ้นแล้วก็เราก็ตัดไม้ได้เยอะขึ้นด้วยนะครับอัปเกรดอะไรดีวะรอบนี้นะครับคนงานเพิ่มไปอีกนะฮะเลเวลเจ็ดแล้วนะครับตอนนี้คนงานแล้วก็ speed คนงานก็เพิ่มไปด้วยนะเออมีอะไรสามารถอัพได้อีกบ้างวะเนี่ยไม่มีแล้วนะครับหมดตังค์
ก็ไปควันกันต่อเลยนะครับ
เปิดแผนที่ไปเรื่อยๆนะผมนี่ไปได้อีกนิดนึงนะครับโอเคหมดตังค์แล้วเหลือร้อยแปดสิบนะครับเอ้ยไปถึงสองร้อยยังไม่ฉ่ำเลยอยากรู้นะฝั่งนู้นมันคืออะไรวะเนี่ย เราลองขี่เรือกันไปดีกว่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดแผนที่ให้เยอะกว่านี้อีกนะครับเปิดพื้นที่ของเราแล้วก็ให้ทีมงานนะครับฟันไปก่อนนะครับผมแล้วก็เราค่อยไปเกรียนบ้านชาวบ้านกันดีกว่าเนาะ <laughs> เฮ้ยตัวนี้นะครับมีแต่ตอไม้ทั้งนั้นเลยนะครับ <laughs> ดูควันแป๊บเดียวเลยนะครับมีแต่ตอทั้งนั้นแล้วนะขึ้นมาพอสมควรอ่ามาแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้วเราก็ควันกันก่อนเลยนะครับอย่าให้ตอผุดขึ้นมานะครับต้นไม้ลดตอผุดนะครับอันนี้ <laughs> ปึ๊บแล้วเราก็มาเปิดกันดีกว่านะผมเปิดทางไหนดีวะเนี่ยเอาเป็นฝั่งนี้ก่อนก็แล้วกันนะผมให้ใกล้ๆบ้านของผัวเราทั้งนั้นนะนี่คือผัวของดิฉันเองนะฝั่งนี้โอเคได้แค่นั้นนะผมฝั่งนี้ไปอีกไปอีกได้ไหมไปอีกสี่ร้อยอึ๊บไปอีกได้ไหมไม่ได้แล้วนะครับต้องมาฝั่งนี้อีกปึ๊บ ไปต่อเนื่องโอเคได้อีกสักอันอ่าฮะได้อยู่โอเคครับผมเวียนเป็นวงกลมแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราไปเกาะตรงนู้นกันดีกว่านะครับมันสามารถไปได้หรือเปล่าครับเนี่ย
นี่คือเรือลำน้อยของเรานะแอนแอน
ไปเลยตรงนู้นนะครับเป้าหมายของเราคือตรงนู้นแต่ไม่รู้ไปถึงหรือเปล่านะครับผม มันคือเกาะอะไรครับเนี่ยน่ากลัวจังเลยเกาะแห่งโจรสลัดเลยครับหรือว่ามันมีต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อะไรเปล่าเนี่ยเกาะอะไรวะโอ้ยน่ากลัวเกาะโจรสลัดแน่เลยนะครับมีต้นไม้กลางเกาะอยู่ด้วยนะครับเราสามารถเฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจนะครับเราต้องจอดเรือตรงนี้ใช่ปะแล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะครับมีหัวกะโหลกอยู่ด้วยโอ้โหกระโดดขึ้นตรงนี้
เดี๋ยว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 
โอ้ยดำน้ำเลยกูโอเคเราขึ้นมาบนเกาะได้แล้วนะโอ้ยมีอะไรเนี่ยโจรสลัดใช่เลยมันคือโจรสลัดนะครับปึ๊บฟันโอ้โหนานโค นานโคแน่เลยนะครับ <laughs> โอเคครับนี่คือเป้าหมายต่อไปของเรานะเดี๋ยวเราขอไปเก็บเลเวลอ่าขวานคว้าหน้าดำของเราก่อนดีกว่านะผมกลับบ้านก่อนดีกว่าไม่ไหวดูแล้วนะครับเสียเวลาเป็นชั่วโมงแน่เลยนะครับ
แตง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 เรากลับบ้านกันดีกว่าครับผมแตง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 
เมื่อไหร่กูจะถึงวะเนี่ยและเราก็กลับมาเฉิดฉายที่บ้านเราอีกครั้งแล้วนะครับโอ้ต้นไม้ขึ้นมาเยอะแยะหมดแล้วตอนนี้ปึ๊บจัดไปเดี๋ยวเราไปขายกันก่อนดีกว่านะครับได้ทั้ง สามพัน กว่าแล้วตอนนี้นะครับ สามพัน กว่าชิ้นเราต้องขายได้ประมาณโอ้ เจ็ดพัน กว่านะเดี๋ยวขอคนงานเพิ่มดีกว่านะครับเออและเราก็อัพเลเวลให้กับขวานคว้าหน้าดำของเรานะผม <laughs> เป็นไงเป็นไงเดี๋ยวเราไปตัดต้นไม้ต้นหนูกันให้ได้นะครับผม ไม่รู้ว่าจะใช้เวลากี่ชาตินะครับมาลองดูกันนะครับเราขอตั้งภารกิจก่อนนะครับผมภารกิจแรกของเราก็คือขยายพื้นที่ให้เต็มก่อนนะครับผมลองดูกันซิว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมขยายพื้นที่ให้เต็มก่อนเลยนะเก็บตังค์สะสมตังค์กันไปเรื่อยๆเพื่อที่จะขยายพื้นที่นะครับและภารกิจอื่นขอให้ตามมาทีหลังนะฟันไปก่อนทีมงานผัวทั้งหลายแหล่ของเราก็ช่วยๆกันไปก่อนนะ
ช่วยกันไปเลยน้องบ่าว
ขายไป ขายไปแล้วก็เราก็มาเปิดพื้นที่กันตรงนี้ปึ๊บมาได้อีกได้อีกนะครับโอ้ทีมงานปลามาแล้วนะครับปายุทธนะครับทีมงานพายุทธของเรามาแล้วนะอ่าฝั่งนี้ครบแล้วนะครับเหลือแค่ตรงกลางตรงนี้ปึ๊บโอ้มีหอประชุมอะไรอยู่มาดูนะ
ตังเหลืออยู่สามร้อยกว่าๆนะครับอ่ามาตรงนี้นะหมดตังแล้ว
เดี๋ยวเราก็ขอตัดไปขายกันอีกครั้งนะ ตอนนี้นะครับพอเราไปเจอแพ็กเกจนะครับต้นไม้สีทองทั้งหมดนะครับเราขอใช้พลังแห่งเงินนะครับซื้อไปเลยนะครับผมจะเป็นยังไงมาลองดูซินะครับอ่านั่นไงทองหมดเลย เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โห สุดยอดสุดยอดกล้วยทอดนะครับทองทั้งหมดเลยนะครับผมหรือว่ามันได้ทีเดียวเหรอครับเนี่ยหรือว่ายาวตลอดเลย มาดูกันซิโอ้ทองทั้งหมดนะครับอารามงามแท้นะครับตังเราก็ได้มาเยอะๆเลยนะปึ๊บซื้อคนงานเพิ่มนะโอเค level max แล้วอันนี้ก็ซื้อไปด้วยโอเคตังหมดแล้ว <laughs> ฟันไปเลยนะครับฟันไปขอทองมาอีกนะครับผมมันได้มาตลอดเลยหรือเปล่าครับเนี่ยเราต้องมาลองดูนะครับเราต้องมาลองดู <laughs> ไหนต้นทองมันอยู่ฝั่งนู้นหรอวะเนี่ย เอ้ยหรือว่ามันขึ้นมาทีเดียวอ่ะ ไม่นะ อย่าบอกว่าขึ้นมาทีเดียวนะเอ้ยฝั่งนี้ทองทั้งนั้นเลยนะครับฟันทองก่อนฟันทองนะไม่ใช่ฟันเงิน <laughs> มีแต่ทองทั้งนั้นเลยนะครับเราลองมาดูกันซิว่าเราถ้าเราฟันทองทั้งหมดแล้วออกไปแล้วนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับผมมันจะขึ้นมาอีกหรือเปล่านะถ้าไม่ขึ้นนี่ชิบหายเลยนะเสียตังค์เปล่าเลยนะกูว่าน่าจะใช่แน่เลยนะครับทองมันขึ้นมาทีเดียวแล้วก็ที่เหลือมันจะไม่ใช่ทองแล้วนะ โอ้โห กูก็นึกว่าทองตลอดกาลถือว่าเสียค่าโง่ไปก็แล้วกันนะ <laughs> อะไรกันเนี้โอ้ยมีฝนทองตกลงมาเว้ยเฮ้ยหรือว่ามันได้ตลอดวะไม่รู้ <laughs> มีแต่เกาะทองเกาะนี้มีแต่ทอง <laughs> มีแต่ทองทั้งนั้นเลยนี่นี่ก็คือเกาะแห่งทองคำของเรานะครับ <laughs> ผัวของฉันทั้งหลายแหล่ก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับนู่นอยู่ตรงนู้นนะฮะแล้วเราก็มาฟันทองกันอีกแล้วนะ
มาขายเลยมาขายเลยเราจะเปิดแผ่น
ที่นะครับได้มาหมื่นกว่านะครับโอ้ my god หมื่นกว่าเหรียญนะครับเราก็เปิดแผนที่ไปให้หมดก่อนเปิดไปอีกฝั่งนี้ก็ไปอีกได้นะไปอีกอีกตรงนี้มาอีกหมดได้ยังเนี้ยยังไม่หมดนะครับฝั่งนี้หมดแล้วตรงนี้คืออะไรวะเนี่ยมันเว้นว่างอยู่ทำไมอ้าวนี่ไง คนรถทองมาแล้วนะครับหนุ่มรถทองหน้ามนคนขนทองนะครับนี่มันจะรดต้นไม้แล้วก็ต้นไม้จะกลายเป็นทองนะครับ อุ้ยเหลืออีกจังเจ็ดพันแน่เปิดแมปให้หมดก่อนฝั่งนี้ก็น่าจะหมดแล้วนี่น่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับที่ยังไม่หมดนะครับผมจัดไปโอเคได้นี้มาแล้วด้วยนะฝั่งนี้ก็หมดแล้วเหมือนกันนะครับเหลือแค่ฝั่งนู้นทีมงานของเราก็ทีมงานผัวของเราทั้งหลายแหล่ทั้งสิบเอ็ดคนนะก็ฟันไปเรื่อยๆเหมือนกันเราเปิดแมปครบแล้วนะครับอุ้ยมันสามารถเกิดใหม่ได้เลยเนี่ยอ๋อถ้าเปิดแมปครบแล้วก็เกิดใหม่ได้เลยเหรอครับโอ้ my goodness นะฮะเกิดใหม่ต้องได้ สองหมื่นก่อน เราได้แค่หมื่นสอง <laughs> แต่ก่อนที่จะทำภารกิจเกิดใหม่นะครับเราขอไปจัดการไอ้ต้นไม้นู้นให้ได้ก่อนนะครับผมเลเวลสิบแปดแล้วนะครับเอาไว้ถึงเลเวลยี่สิบนะครับ
โอเคครับตอนนี้นะครับ
พลังขวานของเราก็ดีขึ้นมาสักนิดนึงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองดูกันในเกาะนู้นกันดีกว่านะครับผมเพราะมันจะใช้เวลามากสักเท่าไหร่นะผมถ้านานแรงก็ขอลาก็แล้วกันนะ <laughs> ไปครับผมล่องเรือน้อยลอยวนไปยังเกาะแห่งโจรสลัดนู้นเหมือนเดิมนะครับผม Let's go ไปกันตรงนู้นนะจ๊ะเธอจ้าเฮ้ยฝั่งนู้นมันมีเกาะด้วยเหรอครับฝั่งนู้นอะ หุยน่าสนใจตรงนู้นนะเดี๋ยวเราไปเกาะนี้ก่อนนะผมเราต้องพิชิตเกาะนี้ได้ก่อนนะไม่ได้ครับเราต้องตั้งปณิธานเอาไว้นะครับผมว่าเราต้องพิชิตทุกเกาะให้ได้นะครับเดี๋ยวก็ไปพิชิตเกาะเพื่อนด้วย <laughs> นะครับไม่สามารถฟันเกาะเพื่อนได้เออลืมไปนะครับผมโอเคมาลองดูกันซินะว่าจะรอยหรือเปล่านะโอ้ฝั่งนู้นก็มีไงโอเคครับน่าจะมีอีกหลายเกาะเลยนะครับผมเราไปพิชิตไปทีละเกาะก็แล้วกันนะผมเกาะกลางตรงนู้นนะครับเราเคยพิชิตไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับผมวันนี้เราก็มาพิชิตในเกาะนี้กันบ้างไอ้ไอ้เกือบไปนะโอเคมาควันกันเลย ดูซิว่า <laughs> จะรอยแค่ไหนนะผมน่าจะนานโขเลยเราก็ฟันมาเวลาประมาณห้านาทีแล้วนะครับ <laughs> ได้ลดมาแค่ ไม่กี่ไม่กี่พันเองนะครับผมโอ้เหลืออีกตั้งหมื่นแปดเนี่ยไม่รู้ว่าจะไหวไหมเนี่ย เออนะครับคลิกกันจนมือหงิกแล้วตอนนี้ <laughs> มารอกันต่อไปฮะโอเคครับตอนนี้นะครับเราควันเหลือประมาณ หมื่นสองพัน แล้วนะครับผม ก็ยังไม่ไหวนะครับผมยังพยายามต่อไปเรื่อยๆนะนี่ต้องควันแบบหลายๆมุมหรือเปล่าวะกระโดดขึ้นไปได้ไหมเนี่ยก็ยังไม่ไหวที่จะควันต่อไปนะครับผมต้องขึ้นได้ด้านบนได้เปล่าเนี่ย <coughs> ขึ้นไปฮึบขึ้นได้ไหมไม่ได้ <laughs> แล้วถ้าควันตรงนี้มันเป็นอะไรไหมเนี่ยฮึบ ควันควันโอ้ยเออต้องควันด้านบนหรือเปล่าตอนนี้นะความฝันของเราก็ใกล้ที่จะสำเร็จแล้วนะครับเหลืออีก สามพัน กว่าๆเท่านั้นเองนะครับคลิกมา ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับโอ้โห นะฮะแรงกว่าป๊อปแคทลาวเออนะครับเพื่อนๆเคยเล่นป๊อปยุทธหรือเปล่าครับผมไปเล่นกันได้นะครับผมมันดีนะครับ <laughs>
ตอนนี้นะครับเหลือแค่แปดร้อยเป๊ะๆแล้ว
นะครับผมลดมาเรื่อยๆนะครับผมความฝันของเราใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับ <laughs> ในเวลา ยี่สิบ กว่านาทีที่เปลืองไปของกูกูทำมันได้สำเร็จนะฮะเฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วอยากใครมาแย่งกูนะโอ้ย <laughs> เป็นยังไงเป็นยังไงฮึบเฮ้ยอีกนิดอีกนิดเท่านั้นอีกนิดเท่านั้นนะ มาดูกันซิมาดูกันโอ้ยร้อยกว่าแล้วนะครับโอ้เก้าสิบเจ็ดสิบห้าสองสามสิบแปดเรียบร้อยเจเดอ สุดยอดนะโอ้เวลาที่เปลืองไปของกูนะเวลาชีวิตหมดแล้วปึ๊บไปครับผมกลับไปยังเกาะของเราก่อนดีกว่านะผมไปขายไม้กันดีกว่านะครับ <laughs> ได้มาตั้งสี่หมื่นแน่โอ้ my god และเราก็มาถึงบ้านกันแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะเธอจ๋าไปครับนี่บ้านเราหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> ควันกันไปนี่ถ้าเราขายแล้วก็เกิดใหม่นี่ตังมันจะไปด้วยหรือเปล่าครับผม ขายไปนะครับโอ้เกือบแสนเกิดใหม่โอ้ my god ตังหายนะ โอ้โหกูสะสมบ้าบอคอระคังเออรู้งี้รู้งี้ <laughs> กูไปทำอย่างอื่นดีกว่านะอ่าโอเคได้มาแล้วนะครับผัวของฉันโอ้เดี๋ยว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 เฮ้ยเพิ่งรู้เหล่าสามารถปีนได้ด้วยเหรอครับ โอ้ร้อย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 รอบนี้เป็นสีม่วงนะ <laughs> ในเวลาที่เสียไปเมื่อกี้นะครับเราก็สามารถพิชิตเกาะนั้นได้นะครับเกาะนี้เกาะนี้เกาะนี้นะและเราก็เคยพิชิตเกาะนี้ได้แล้วเหมือนกันนะสองเกาะแล้วตอนนี้นะครับซึ่งตรงนู้นนะมีอยู่หนึ่งเกาะด้วยนะครับฝั่งนู้นก็มีอยู่นะฮะโอ้ไกลโขมากเลยนะฝั่งนู้นก็มีอยู่หนึ่งเกาะนะครับในคลิปต่อๆไปเราค่อยมาเก็บกันเรื่อยๆนะครับผมค่อยๆไปเก็บกันทีละเกาะนะครับผมเสียเวลาไป เยอะเลยเนี้ย <laughs> ไม่เป็นไรนะเพื่อผู้ชมเราทำได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมในคลิปก็ไม่กี่นาทีนะครับแต่ผมเสียเวลาไปเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ DZee Gamer ขอลาไปก่อนแล้วนะครับสวีดัสสวัสดีไปละจุ๊บจุ๊บ
บายบายบาย
โอ้เปลืองเวลาชีวิต